โดยครั้งนี้ครับมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสามโคก จังหวัดปทุมธานีจำนวนกว่า 500 คนเข้าร่วมอบรม โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายระพีพัฒน์ศรีบุญสุข หัวหน้าบริหารงานอำนวยการโรงเรียนสามโคก ผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคกนะครับเป็นประธานในการกล่าวเปิดอบรม จากนั้นนะครับนักเรียนทุกคนได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ครับ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ปริญญาธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย ได้เมตตาให้ธรรมะ แล้วก็เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในระหว่างเข้าร่วมโครงการ จากนั้นนักเรียนทุกคนนะครับได้มีโอกาสเข้าฐานกิจกรรมความดีสากล 5 ประการครับ ได้แก่ฐานที่ 1 คือฐาน Respect หรือความเคารพครับ ฐานที่ 2 นะครับ ส้นชิดเส้น นั่นก็คือการจัดวางรองเท้า ฐานที่ 3 ครับ บิงโกธรรมจักร ดวงดีเพราะมีความรู้ และฐานที่ 4 My Buddha หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของฉันนั่นเอง โดยนักเรียนนะครับก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับด้วยความปลื้มใจและก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมสันทนาการ พระอาจารย์และทีมงานครับสอดแทรกความรู้พร้อมความสนุกสนานลงไปด้วย ภาคค่ำครับนักเรียนทุกท่านได้สวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิและรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์รูปนี้เลยครับคือพระอาจารย์นิพนธ์ธรรมพันโทครับพระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสนาสากลในหัวข้อ นักล่าสมบัติ ก่อนที่นักเรียนทุกคนนะครับจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตา วันที่ 2 ของกิจกรรมครับทุกคนตื่นมาตอนเช้าสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิและได้ทำกิจกรรมใจอยู่ในกายปลอดภัย โดยได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดร.สมสุดาผู้พัฒน์ครับเป็นวิทยากร ก่อนที่จะได้เข้าสู่ฐานกิจกรรมที่อาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายด้วย ซึ่งภาพบรรยากาศนะครับที่น้องๆได้มีโอกาสร่วมกันอบรมได้เดินทางมายังณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์พร้อมกับคณาจารย์ วันนี้น้องๆก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามนะครับ ในส่วนของช่วงเวลาที่น้องๆได้มีโอกาสเดินทางไปที่อาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับได้เข้าสู่ฐานที่ 1 คือห้องฉายสื่อวิดีทัศน์ โดยได้รับชมภาพยนตร์สามมิติเรื่องภูมินรกภพสวรรค์แดนอัศจรรย์หลังความตาย ฐานที่ 2 รับชมนิทรรศการคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับ ฐานที่ 3 ก็มีโอกาสเดินชมรอบวัดตั้งแต่อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายจัดกิจกรรมเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์วีรชาติมเหสโขครับพระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากล สำหรับวันสุดท้ายของการอบรมครับน้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิแบบวัยรุ่นฝึกจริงเห็นผลจริงโดยพี่สิเจ้าของ YouTube Channel นะครับสมาธิ 360 องศาเป็นวิทยากรให้การอบรมครับ จากนั้นก็มีการทำกิจกรรม challenge นะครับนั่งสมาธิยาว 30 นาทีก่อนที่จะประกอบพิธีปิดการอบรมขอขมาพระอาจารย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ครับ พร้อมทั้งได้มีโอกาสรับฟังธรรมะนะครับ แล้วก็รับเกียรติบัตร ซึ่งการเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ครับน้องๆเยาวชนคนเก่งและดีได้รับฟังความรู้ธรรมะต่างๆ เป็นข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้เป็นเยาวชนคนเก่งและดีควบคู่กับศีลธรรม ได้มีความเข้าใจโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติธรรม ที่จะสามารถดึงศักยภาพภายในนะครับออกมา และทำให้น้องๆสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เป็นเยาวชนของชาติที่มีการพัฒนาความรู้ที่ดี มีความประพฤติที่ดี อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ทางนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทั้งท่านผู้บริหารสถานศึกษาคณาจารย์ ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ ให้น้องๆได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นั่นเองครับ